ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตร ด้านวิศวกรรมเกษตร จังหวัดชัยนาท ได้ดำเนินการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีวิศวกรรมเกษตรดังนี้ โครงการส่งเสริมการใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตร กิจกรรมสร้างช่างเกษตรท้องถิ่นประจำแปลงใหญ่ สทวชัยนาท ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัด ดำเนินการสร้างช่างเกษตรท้องถิ่น หลักสูตรระดับพื้นฐาน ในพื้นที่ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันตก รวม สิบห้า จังหวัด มีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบสาม ราย เพื่อเตรียมความพร้อมในการเป็นช่างเกษตรท้องถิ่นประจำแปลงใหญ่ และศูนย์ได้ดำเนินการฝึกอบรมช่างเกษตรท้องถิ่น หลักสูตรระดับเน้นหนัก ในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง สระแก้ว และชัยนาท มีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน เจ็ดสิบหก ราย ผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรนี้จะเป็นช่างเกษตรท้องถิ่นประจำแปลงใหญ่ ซึ่งสามารถซ่อมแซมเครื่องจักรกลการเกษตรให้แก่เกษตรกรรายอื่นได้ กิจกรรมพัฒนาศักยภาพ ผู้ให้บริการเครื่องจักรกลการเกษตร ชุมชนในพื้นที่แปลงใหญ่ สทวชัยนาท ได้ดำเนินการพัฒนาศักยภาพผู้ให้บริการ โดยจัดฝึกอบรมหลักสูตรเทคนิคการให้บริการ เครื่องจักรกลเกษตรชุมชน และหลักสูตรเทคนิคการให้บริการ และซ่อมแซมเครื่องยนต์เกษตร ให้แก่เกษตรกรในจังหวัดชัยนาท พระนครศรีอยุธยา และกาญจนบุรี มีเกษตรกรเข้าร่วม หนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย กิจกรรมจัดทำจุดเรียนรู้ การทำการเกษตรยุคใหม่ เกษตรแม่นยำ เกษตรอัจฉริยะ ดำเนินการจัดทำและพัฒนาจุดเรียนรู้ ระบบการให้น้ำอัจฉริยะ และจุดเรียนรู้โรงเรือนอัจฉริยะ โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมมาศึกษาดูงาน จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ราย กิจกรรมศูนย์บริการเตรียมดิน เพื่อเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลัง ดำเนินการติดตามการให้บริการ และประเมินสภาพชุดเครื่องจักรกลการเกษตร ของศูนย์บริการเตรียมดิน ในพื้นที่จังหวัดชัยนาท กาญจนบุรี ลพบุรี และสระแก้ว จำนวน สี่ แห่ง กิจกรรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินโครงการ ดำเนินการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการ ในรูปแบบการประชุมออนไลน์จำนวนหนึ่งครั้ง โดยมีเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโครงการเข้าร่วมรวม สามสิบ ราย กิจกรรมจัดงานบริการ ซ่อมแซมเครื่องยนต์เกษตร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต สทวชัยนาท ได้จัดงานเพื่อออกหน่วยบริการซ่อมแซมเครื่องจักรกลการเกษตร ให้แก่เกษตรกร จำนวน หนึ่งร้อยแปด ราย เพื่อประชาสัมพันธ์งานด้านวิศวกรรมเกษตรในพื้นที่ โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพทางการเกษตร กิจกรรมพัฒนาแปลงเรียนรู้ จุดเรียนรู้ ศูนย์ได้ดำเนินการพัฒนาจุดเรียนรู้ เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ ด้านเทคโนโลยีวิศวกรรมเกษตร และเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง จำนวน เจ็ด จุด ได้แก่ จุดเรียนรู้ด้านพัฒนาการเตรียมดิน จุดเรียนรู้ระบบการให้น้ำพืช แบบมินิสปริงเกอร์ จุดเรียนรู้ระบบการให้น้ำพืชแบบผสมผสาน จุดเรียนรู้ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ จุดเรียนรู้ด้านการใช้และบำรุงรักษาเครื่องยนต์เกษตร จุดเรียนรู้ด้านระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ และจุดเรียนรู้ด้านเกษตรอัจฉริยะ กิจกรรมฝึกอาชีพเกษตรกรและประชาชนทั่วไป อบรมฝึกอาชีพเกษตรกรในสองหลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรเทคนิคการใช้ระบบการให้น้ำพืช และเทคนิคการใช้และบำรุงรักษาเครื่องยนต์เกษตร ในพื้นที่ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันตก จำนวน เก้า จังหวัด มีเกษตรกรเข้าร่วม ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ราย กิจกรรมฝึกอาชีพเกษตรกรแกนนำและเครือข่าย อบรมฝึกอาชีพเกษตรกร หลักสูตร ระบบน้ำอัจฉริยะ โดยมีเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดชัยนาท เข้าร่วม จำนวน ยี่สิบเก้า ราย กิจกรรมให้บริการเคลื่อนที่ ศูนย์ได้ดำเนินการให้บริการเคลื่อนที่ ด้านจักรกลการเกษตร ระบบการให้น้ำพืช ระบบเกษตรอัจฉริยะ และเทคโนโลยีการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ภายใต้การดำเนินการ โครงการส่งเสริมการเกษตรต่างๆ จำนวน ยี่สิบสาม ครั้ง ในพื้นที่ จังหวัดอ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท นครปฐม สมุทรปราการ และจังหวัดนครสวรรค์ มีเกษตรกรเข้าร่วม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ราย กิจกรรมผลิตสื่อเพื่อถ่ายทอดความรู้ทางวิชาการ ดำเนินการจัดทำแผ่นพับ เรื่องเกษตรอัจฉริยะ เพื่อใช้เป็นสื่อถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกร กิจกรรมศึกษา ทดสอบเพื่อตอบสนองความต้องการของพื้นที่ ศูนย์ได้ดำเนินการศึกษา และพัฒนาต้นแบบระบบการปลูกพืชไร้ดินอัจฉริยะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาโปรแกรมสำหรับควบคุมการให้ปุ๋ย และค่าความเป็นกรดด่างของสารละลาย ซึ่งสามารถใช้ในการสาธิตและถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตรอัจฉริยะให้แก่เกษตรกรได้ โครงการส่งเสริมอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กิจกรรมสนับสนุนโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ที่ผ่านมาศูนย์ได้ออกหน่วยให้บริการคลินิกจักรกลการเกษตร และหน่วยบริการด้านระบบการให้น้ำพืช ในพื้นที่ ภาคกลาง ภาคตะวันออก จำนวน ห้า จังหวัด มีผู้เข้าร่วมงาน หกร้อยเจ็ดสิบสาม ราย โครงการพัฒนาศักยภาพการผลิต การเพิ่มมูลค่า และการตลาด สินค้าเกษตรด้านพืชให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน กิจกรรมพัฒนาวิธีการจัดการน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตส้มโอขาวแตงกวา การอบรมเรื่องระบบการให้น้ำพืช ดำเนินการฝึกอบรมเรื่องระบบการให้น้ำพืช โดยมีเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดชัยนาท เข้าร่วมอบรมจำนวน สามสิบ ราย การสาธิตและการถ่ายทอดความรู้ ด้านระบบการให้น้ำอัจฉริยะ สทว.ชัยนาท ได้พัฒนาจุดเรียนรู้ ระบบการให้น้ำอัจฉริยะ ในแปลงสาธิตการปลูกส้มโอขาวแตงกวา ณ แปลงสาธิตของศูนย์ และจัดให้มีการศึกษาดูงาน เรื่องระบบการให้น้ำอัจฉริยะ มีเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดชัยนาท ให้ความสนใจเข้าร่วมจำนวน ห้าสิบ ราย จากการดำเนินงานส่งเสริมและพัฒนาด้านระบบน้ำอัจฉริยะ จังหวัดชัยนาท ได้สนับสนุนผลการดำเนินการดังกล่าว เป็นผลงานเด่นของจังหวัดชัยนาท ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาผลการประกวดรางวัลเลิศรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้ นวัตกรรมระบบการให้น้ำอัจฉริยะในแปลงปลูกส้มโอขาวแตงกวา ได้มีการจดลิขสิทธิ์ผลงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โครงการสาธิตและทดสอบระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ดำเนินการสาธิตและทดสอบระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ในพื้นที่จังหวัดชัยนาท จำนวน สิบหก จุด ในแปลงปลูกพืชเศรษฐกิจของจังหวัด ได้แก่ อ้อยโรงงาน มันสำปะหลัง และส้มโอขาวแตงกวา พื้นที่ เก้าสิบเก้า ไร่ สองงาน ซึ่งเกษตรกรยอมรับในเทคโนโลยีดังกล่าว และมีการขยายผลให้แก่เกษตรกรข้างเคียง จำนวน สองร้อยแปด ราย การสนับสนุนการดำเนินงานของสำนักงานเกษตรจังหวัด และหน่วยงานอื่น สทวชัยนาท ดำเนินการถ่ายทอดความรู้ให้แก่ อาจารย์ นักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล เกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer และเกษตรกรจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ราย และร่วมเป็นคณะกรรมการ คณะทำงานในการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาการเกษตรต่างๆ จำนวน หก จังหวัด ดังนั้น สามารถสรุปได้ว่า ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์ได้ดำเนินการถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ที่รับผิดชอบ เขต ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันตก จำนวน สิบแปด จังหวัด โดยมีเกษตรกรได้รับความรู้ จำนวน สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ราย